สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูวนิดานะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งแสนแบบมีการกระจายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการลบกันค่ะ การลบเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่าแตกต่างกันเท่าใดนะคะ และทำได้โดยการนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันนั่นเองค่ะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกินหนึ่งแสนแบบมีการกระจายนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะเด็กๆ สามพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ลบกับ สองพันเจ็ดสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ สามพันสองร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราจะเรียกว่าตัวตั้งค่ะ ส่วน สองพันเจ็ดสิบสอง นะคะ เราจะเรียกว่าตัวลบนะคะ เราจะเริ่มลบที่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันตามลำดับนะคะ และในข้อนี้นะคะ หลักหน่วยก็คือเลขเจ็ดกับเลขสองนะคะ เจ็ดหน่วยลบ สองหน่วยเท่ากับห้าหน่วยค่ะ ไปดูที่หลักสิบกันค่ะเด็กๆ หลักสิบเห็นใช่ไหมคะว่าไม่สามารถที่จะลบกันได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกระจายไปที่หลักร้อยนะคะ ซึ่งหลักร้อยนะคะ เดิมทีมีอยู่สองร้อยใช่ไหมคะ เราจะกระจายหลักร้อยนะคะ ไปหลักสิบหนึ่งร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นหลักร้อยนะคะ จะเหลือหนึ่งร้อยค่ะ ส่วนหลักสิบนะคะ จากหกสิบก็จะกลายเป็นสิบหกสิบทันทีค่ะ สิบหกสิบลบเจ็ดสิบได้แล้วใช่ไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ลบได้แล้ว สิบหกสิบลบเจ็ดสิบเท่ากับเก้าสิบค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆ หลักร้อยจะเหลือเพียงหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยลบศูนย์ร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยค่ะ หลักพันนะคะ หลักพัน สามพันลบสองพันเท่ากับหนึ่งพันค่ะ เรามาช่วยกันสรุปนะคะว่าคำตอบข้อนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ สามพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ลบ สองพันเจ็ดสิบสอง คำตอบที่ได้นะคะก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองค่ะ เรียก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ว่าผลลบนะคะ คุณครูมีวิธีอธิบายเด็กๆง่ายๆนะคะ อีกแบบหนึ่งเพื่อให้เด็กๆเกิดความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ลบกับ สองพันแปดสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็คือตัวตั้งใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ส่วน สองพันแปดสิบสอง ก็คือตัวลบค่ะ และเราจะเริ่มลบที่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันตามลำดับเช่นเคยนะคะ เจ็ดลบสอง เท่ากับห้า สองลบแปดไม่ได้ เราก็จะไปยืมที่หลักร้อยนะคะ สอง ไปยืมสองมาหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสิบสอง ส่วนสองในหลักร้อยก็จะเหลือเพียงหนึ่งนะคะ ตอนนี้ลบได้แล้วใช่ไหมคะ สิบสอง ลบแปด เท่ากับสี่ หนึ่ง ลบศูนย์ เท่ากับหนึ่ง ห้า ลบสอง เท่ากับสาม เรามาช่วยกันสรุปในข้อนี้ด้วยค่ะ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ลบกับ สองพันแปดสิบสอง คำตอบที่ได้ก็คือ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วิธีนี้ง่ายใช่ไหมคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ลบ สี่พันสองร้อยสามสิบแปด เท่ากับเท่าไหร่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นตัวตั้ง ส่วน สี่พันสองร้อยสามสิบแปด เป็นตัวลบใช่ไหมคะ เราจะเริ่มลบที่หลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน เช่นเคยนะคะ ศูนย์ลบแปดไม่ได้ เราก็จะไปยืมหลักสิบนะคะ ซึ่งหลักสิบเดิมทีนะคะ มีอยู่ห้า ก็จะเหลือสี่ ส่วนหลักหน่วยก็จะกลายเป็นสิบทันทีค่ะ สิบลบแปด เท่ากับสอง ส่วนสี่ลบกับสาม เท่ากับหนึ่งค่ะ สี่ลบสอง เท่ากับสอง หกลบสี่ เท่ากับสองค่ะ เรามาสรุปข้อนี้กันนะคะ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ลบกับ สี่พันสองร้อยสามสิบแปด คำตอบที่ได้ก็คือ สองพันสองร้อยสิบสอง นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ลบ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นตัวตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นตัวลบใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ และเราจะเริ่มลบที่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ตามลำดับนะคะ หนึ่งลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ หนึ่งลบสอง ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเราจะไปยืมที่หลักร้อยนะคะ ก็คือเลขสี่ใช่ไหมคะ เลขสี่นะคะ โดนยืมไปหนึ่งก็จะเหลือสาม ส่วนเลขหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดทันทีค่ะ ลบได้แล้วใช่ไหมคะ สิบเอ็ดลบสอง เท่ากับเก้า สามลบห้าไม่ได้ เราก็จะไปยืมที่หลักพันนะคะ ก็คือเลขเก้า เลขเก้าโดนยืมไปหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือแปด ส่วนเลขสามก็จะกลายเป็นสิบสามทันทีค่ะ สิบสามลบห้าได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้แปดค่ะ แปดลบสี่ เท่ากับสี่ และสองลบหนึ่ง เท่ากับหนึ่งค่ะ เรามาช่วยกันสรุปข้อนี้กันนะคะ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ลบกับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ นั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ลบกับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เป็นตัวตั้ง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นตัวลบ และเราจะเริ่มลบที่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นตามลำดับนะคะ เริ่มลบที่หลักหน่วยนะคะ สองลบสี่ไม่ได้ เราก็จะไปยืมที่หลักสิบค่ะ ซึ่งเดิมทีนั้นหลักสิบมีอยู่เก้าโดนยืมไปหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะเหลือแปดและหลักหน่วยก็จะกลายเป็นสิบสองทันทีค่ะ สิบสองลบสี่เท่ากับแปด แปดลบแปดเท่ากับศูนย์ เจ็ดลบเก้าไม่ได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ลบไม่ได้ ทำยังไงคะเด็กๆ ไปยืมที่หลักพันค่ะ หลักพันเดิมทีมีอยู่ แปดพัน ใช่ไหมคะ หรือว่าเลขแปดนั่นเองค่ะ แปดโดนยืมไปหนึ่ง
ก็จะเหลือเจ็ดค่ะ
ส่วนเจ็ดในหลักร้อยนั้นก็จะกลายเป็นสิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดลบเก้าเท่ากับแปดค่ะ เจ็ดลบสองเท่ากับห้าและแปดลบสี่ เท่ากับสี่นั่นเองค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูสรุปในข้อนี้กันด้วยนะคะ แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ลบกับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คำตอบที่ได้คือ ถูกต้องค่ะ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยแปด นั่นเองค่ะ เรามาสรุปเรื่องการลบกันค่ะ การลบทำได้โดยลบจำนวนในหลักเดียวกัน เมื่อจำนวนในหลักใดของตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ก็ให้กระจายตัวตั้งจากหลักที่อยู่ถัดไปทางซ้าย มารวมกับตัวตั้งเดิม แล้วจึงลบกันนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันนะคะ